ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ในงวดวันที่30นะครับพฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2564นะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับฮานอยเม็ดเดียวนะครับ เลขที่แอดมินให้ไปนะครับเด่น9นะครับรูด9นะครับ ก็ไม่มานะครับเมื่อวานก็กราบขอโทษขออภัยนะครับมาแต่เลข6นะครับ9กลับหัวนะครับเมื่อวานนะครับ ก็เข้าเฉพาะชุดฟันนะครับเมื่อวานนะครับ เมื่อวานสำหรับตัวเด่นก็ไม่เข้านะครับก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ FC พี่น้องนะครับเข้าเฉพาะชุดฟันนะครับฟัน7กับฟัน8นะครับเมื่อวานนะครับ ก็เข้านะครับ8 7นะครับ ในรอบ ปกตินะครับผมแล้วก็68นะครับสำหรับสายวิ่งสายลูดนะครับก็เข้ารอบเฉพาะกิจนะครับสำหรับฟัน8แล้วก็ฟัน7นะครับ แล้วก็เข้ารอบสุดท้ายอีกนะครับเข้า70นะครับสำหรับสายวิ่งสายลูดนะครับรูด7กับรูด8เมื่อวานนะครับ สำหรับตัวเด่น9นะครับก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ FC พี่น้องนะครับมานะครับผมมากับหัวนะครับ เลข6กับเลข9ตัวเดียวกันนะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับตัวเด่นไม่มานะครับมาเฉพาะชุดฟันนะครับผมพี่น้อง นะครับสำหรับเลข3ตัวนะครับ ก็เกียบเข้านะครับ สำหรับเลข3ตัวนะครับก็เกียบนะครับเมื่อวานนะครับ ก็ยังหลุดอยู่แต้มหนึ่งนะครับเมื่อวานนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับก็มาชมเลยนะครับกับตัวเลขที่ผมได้มานะครับมาแน่นะครับวันนี้นะครับ เลขที่ได้มานะครับเด่น6รูด6นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับเน้นวิ่งเน้นรูดนะครับ ถ้าไม่มารอบปกติ นะครับก็ต้องมารอบ VIP นะครับสำหรับเด่น6นะครับฟันธงนะครับ แล้วก็รอบ เฉพาะกิจนะครับมาแน่นอนนะครับ6แล้วก็จะเอามาปิดท้ายนะครับในรอบ VIP นะครับ ก็มาดูนะครับสำหรับชุดเด่น6นะครับ ก็จะมี69นะครับ16นะครับ76นะครับ64นะครับ69นะครับ16นะครับ76นะครับ64นะครับ สำหรับตัวเลขนะครับ4ตัวนะครับก็สามารถเอาไปชื่นไปชมได้นะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับจนถึงรอบ VIP นะครับ ครับผมก็มาดูชุดฟันนะครับ ยังคงจะฟัน0กับ5นะครับ งวดนี้นะครับสายวิ่งสายรูดก็อยากรูดก็รูด0กับรูด5นะครับ ตัวเด่นนะครับก็จะมี03นะครับ02นะครับ แล้วก็ฟัน5นะครับก็จะมี52แล้วก็51นะครับ สำหรับชุดฟัน5นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับก็จะมี55นะครับ22นะครับ55นะครับ22นะครับ00นะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับ ก็จะมี3คู่นะครับ สำหรับชุด3ตัวนะครับก็จะมี396นะครับ561นะครับ064นะครับ สำหรับตัวเลขชุด3ตัวนะครับ เอาไปชื่นไปชมได้นะครับในรอบเฉพาะกิจก็ได้นะครับ สำหรับ FC พันแท้นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ ถึงตัวเด่นจะไม่มานะครับแต่ก็มาตัวฟันนะครับเมื่อวานนะครับก็เข้าอยู่นะครับ87นะครับ86นะครับ70นะครับสำหรับสายวิ่งสายลูดนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องนะครับที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแอดมินคิมพารวยนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินคิมพารวยนะครับก็ขอให้พี่น้องทุกท่านมีความโชคดีนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ